ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Content Channel อีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราได้เจอสาระสำคัญไปเรื่องเด็กแว้นไปนะครับ คราวนี้เรามาเจอเทรนด์ใหม่ที่วัยรุ่นสมัยนี้กำลังอินเทรนด์กันอยู่ โปรดซูมมาที่ กางเกงตัวนี้ครับ นี่หนึ่ง ลักษณะของกางเกงนี่ครับ หลายๆคน คงจะเอ๊ะงงว่าทำไมกางเกงเนี่ยลักษณะมันสั้นเต๋ออย่างนี้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เกิดจากว่าซื้อกางเกงยีนมาแล้วเราไปซักพอซักแล้วมันหดตัวไม่เกี่ยว
เทรนด์ใหม่เทรนด์
แต่มันเป็นที่หลายคนกำลังอินเทรนด์กันอยู่ตอนนี้นะครับ
เหมือนบอยปกรณ์อ่ะ
ใช่ลักษณะกางเกงเราต้องใส่แบบรีบๆนะครับ รีบๆไว้ขาเราใหญ่แค่ไหน อย่าไปสนใจครับ แต่ต้องเต๋อเขาไว้ เต๋อยิ่งเต๋อได้ยิ่งดี อันนี้เป็นแบบเต๋อธรรมดานะไม่ได้เต๋อมาก แต่ถ้าเต๋อแบบเต๋อมากจะต้องขึ้นมานิดนึง <laughs> อย่างนี้ อันนี้ถึงขั้นเต๋อมากครับ เต๋อมาก กางเกงเต๋อไม่เท่าไหร่ สั้นเต๋อไม่เท่าไหร่เสื้อครับ
ดูครับ
แนะนำเสื้อต้องสั้นเต๋อ ตอนนี้เนี่ย เทรนด์เรโทรเนี่ยกำลังจะกลับมาคือเทรนด์ย้อนยุคนะครับ ก็คือเนี่ยครับ การใส่เสื้อจะต้องใส่สั้นๆ เหมือนลิปออยล์สมัยก่อน นี่ครับ โชว์นิดๆ นี่ แล้วก็ที่สำคัญเข็มขัด
ต้องผูกยางต้องผูกยาง
ต้องผูกยางด้วยอ่ะผูกเข็มขัดนี่อย่าใส่นะครับ เข็มขัดอย่าใส่
ใช่
เข็มขัดห้ามใส่
ผูกยางแบบนี้
ผูกนิดนึงผูก ครับ นี่แล้วเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ทำงานนี้ไปทำงานครับ
ยืนให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ยืนเขาจะเสียลุกอย่างนี้ถ้าเขายืนเขาจะเสียลุกมาก
จริงเหรอครับ
เขาต้องอยู่อย่างนี้ เวลาทำงานเวลาทำงานนะครับหลายๆคนก็ทำไมเห็นเอาเดี๋ยวนี้ห้องคอนเทนต์เราอินเทรนด์กันแต่งตัวอะไรค่อนข้างที่ว่าตามสมัยตลอดเวลานี่ครับ
แล้วอันนี้อะไรครับ
แต่งตัวเรียบร้อย
อันนี้เป็นเทรนด์ใหม่อีกเทรนด์หนึ่งนะครับ ที่ห้องคอนเทนต์เรากำลังจะทำขึ้นมา
ชาวเลทเรียนพี่เขาเรียก
ครับ สมัยนี้เนี่ย การให้ความสำคัญกับกฎระเบียบของบริษัทเนี่ยของเราเนี่ยน้อยลงไป เรากำลังจะรณรงค์ครับว่าให้หลายๆคนใส่ป้ายชื่อกันครับ คุณมีป้ายชื่อกี่หน้า กี่รูปแบบ มี part A part B ยังไงคุณใส่ได้หมดครับ
นะครับเพราะอะไร
สมัยนี้ บริษัทเราเจริญเติบโตมากขึ้น พนักงานเดินเข้าออกไปเดินมาเราไม่รู้จักครับ
เดิน
ใครเป็นใคร เวลาเราเดินมาจะรู้ไหมครับ ผมคือใคร นี่ไม่มีใครรู้
ครับ
คนบางคนเอาป้ายไปตั้งไหน ป้ายตั้งหัวเตียง บางคนเป็นซุปมีกลุ่มอำนาจอยู่เยอะแยะไม่ใส่
ไหนครับใส่แล้วครับ
ไม่ใส่
ใส่แล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ใส่
เฮ้ยครับโชว์ครับโชว์
มี5 ปีที่ผ่านมา
ดูครับ
ก็เป็นระบบกากๆไปนี่คือเทรนที่กำลังอินอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับ Content Channel วันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
อ๋อ
ไปเที่ยวกันไหม
สวัสดีครับคุณนฤวรรณพร้อมหรือยังครับที่จะ
จะไปก็รีบไป
ตกนะครับตามมาเลยครับ
กองเชียร์
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้อง